กราบสวัสดีนะครับผม แอดมิน ซี ไนน์ นะครับวันนี้เราจะมาสอนใช้งานตัว Mecha BREAK นะครับผมกดสั่งซื้อสินค้านะครับแล้วก็หรือว่ากดที่เครดิตก็ได้นะครับสินค้าจะอยู่ตรงประวัติตรงนี้นะครับแล้วก็กดโชว์นะครับโชว์คีย์ได้เลยนะครับผมกดไฟล์วิธีใช้นะครับกดไฟล์มามันจะมาหน้านี้นะครับแล้ว ผ่านมันคือแปดสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแปด แปด แปดนะครับผม ไฟล์ตัวนี้นะครับผมที่ใช้นะครับ ไม่เข้าใจแปลภาษาได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมปิดก่อนนะครับ อ๋อมาละ รอตรงนี้ติ๊กถูกเขียวๆ อ่านะครับกดกดให้มันติ๊กถูกนะครับผม ย้ำไป ได้ปะอ่า มาละไฟล์ อืมโอเคมา ครับผมขั้นตอนต่อไปเราเล่นโปรจีนก็ต้องแก้ไขภาษาก่อนนะครับผมให้เป็นจีนก่อนไม่งั้นเล่นจะลำบากนะครับนี่นะครับ ชนิดนะครับใช้หน้านะครับผม ต่อไปแตกไฟล์นะครับ อ่าโอเคโฟลเดอร์มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมแตกแค่นี้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นการใส่คีย์ย้ำนะครับเกมนี้ผมก็เคยเล่นเหมือนกันนะครับผม อ่ารันไม่ติดผมเดานะว่าน่าจะต้องทำแบบเขาละหนึ่งนะครับโอเค ผมขอทำแบบเขาก่อนนะครับ มานะครับ เขาเข้าตรงไหนสุดท้ายเหรอ อันนี้จะอยู่ประมาณไหน S อ่าผมเจอละ ตัว S นะครับแล้วก็ สอง เขาเข้ามาตรงตัว O ตรงนี้นะครับ อันไหนจะสุดท้ายปะ อ่าผมอ่าผมเจอละ อ่านะครับ อืม อ่านะครับ อ่าแล้วก็กด อ่า copy ละอ่าโอเค ผมกด copy ละอันนี้ผมออกเกมก่อนละกันอาจจะต้องรันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวออกเกมก่อน โอเคนะ จีนจะยุ่งยากหน่อยส่วนตัวผมก็ นั่นแหละ ปวดหัวกับเขาเหมือนกัน ขอแปลนะครับ โอเค ให้เปิดตัวนี้ช่วยตัวนี้คือตัวอะไร โอเค ผมรันให้มินไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อ Visual พวก ไอ้เผื่อขาดโปรแกรมเสริมนะ เดี๋ยวผมติดตั้งไว้ก่อนเลยแล้วกัน ไม่น่ามีปัญหา พวก ไดเอ็ก ไดเวอร์ ต่างๆนะครับ อันนี้ก๊อปไปเรียบร้อยละ ไม่น่าห่วงนะครับ ผมไม่มั่นใจก๊อปไว้นี่หรือเปล่า เดา เซฟไปก่อน อ่า นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาก๊อป ตัวนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองรันโปรดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมแอบเซฟไว้ตรงนี้เนาะ ลองดูนะครับ อ้าว นี่ยังไม่เสร็จ อ่า นะครับ ผมคีย์วางนี่ก่อนนะครับ แล้วผมก็ต้องก๊อปนี่ใช่ไหม อ่ะ ผมลองก๊อปดูนะครับ อ่ะ แล้วก็กดเริ่มเกมนะครับ อ่า เวลาเดินแล้วนะครับ อุ้ย ครับ เวลาเดินแล้วนะครับ กดโอเคนะครับ อ่า นี่ไงครับ เจอละ อ๋อ โอเค เกมที่เราก๊อปไว้นะครับ ไหนๆ เราคลิกตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ผมเดานะ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เลือกเกม แล้วก็เข้าเกมต่อนะครับ อ้าว ลืมไปว่ามีไอ้ตัวนี้อยู่ เริ่มไปเลยนะครับ รอดูนะครับ ว่าตัวนี้จะยังไง อ๋อ แล้วก็กดคลิกเริ่มโปรตรงนี้นะครับ ก่อนคลิกเริ่มเดี๋ยวผมขอตั้งค่าก่อนนะครับ ว่าจอเป็นไร้ขอบหรือเปล่า อ๋อ เต็มจอไม่ได้นะครับ ผมว่าหน้าต่างดีกว่านะครับ อ๋อ หน้าต่างแบบนี้นะฮะ เต็มจอ อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ พอกดตัวนี้เริ่มนะครับ ปึ๊บ ชัวร์ นี่ไงมาแล้วนะครับผม อ่าฮะ พอเริ่มปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ อ่านไม่ออกครับ ร้องไห้เลยครับผม กด Home นะครับ เปิดปิดโปรแกรมนะครับ ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ปุ่ม Home
你看海面前，给你自由语言，回忆的诗篇，你将情节书写，给你将白光苍天，只因你不天我，而你注定是我的心头血。这是缘，亦是命中最美的相别人间，笑容更是你。